พาลอง สิบสอง เมนูแสนอร่อยร้านลานนัวอาหารไทยอีสาน signature สุดปังอย่างจานนี้อีกด้วย
จาก อา พร้อม
เริ่มที่คอหมูย่างเนื้อเด้งอร่อยนุ่มหวานฉ่ำไหลบัวตำสายบัวกุ้งสดรสชาตินัวหอมปลาร้ามาก
อร่อย ไหล
ต้มยำกุ้งน้ำข้นหม้อไฟร้อนๆที่ไฟลุกโชนกุ้งตัวใหญ่ๆทอดมันกุ้งเหลืองอร่ามกรอบราดกับน้ำจิ้มคือดีมากข้าวผัดทะเลกุ้งเนื้อเนื้อปลาหมึกเน้นๆอร่อยระดับภัตตาคารข้าวร่วนร้อนๆแบบนี้ของโปรดผมเลยล่ะครับไก่ผัดเม็ดมะม่วงหินมะพร้าวไก่กรอบนอกนุ่มในตำซั่วหมูยอปลากรอบตำหลวงพระบางที่มาพร้อมแคบหมูกรอบๆที่นี่ส้มตำเขาใช้เครื่องสดตำกันใหม่ๆทุกจานลาบทอดรสชาติเข้มข้นกระพงทอดน้ำปลาเนื้อนุ่มๆหวานๆแช่น้ำปลาสดๆเนื้อหวานมาพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเนื้อๆ signature ที่เรารอคอยอย่างแซ่บลานัวกุ้งสดใหม่ได้รสชาติเครื่องเทศกระเทียมชัดๆเนื้อกุ้งเด้งอร่อยมากท้ายกับขนมบัวลอยร้อนๆเฉาก๊วยนมสดหวานอร่อยมากบรรยากาศรอบร้านคือร่มรื่นมากทั้งโซนห้องแอร์และแอร์ธรรมชาติทุกเมนูอร่อยจริงสดจริงจนผม
หม้อ กุ้ง ทอด มาก กุ้ง อร่อย ข้าว ของ ไก่ ตำ ที่ ที่ ปลา เนื้อ กุ้ง เนื้อ มา และ ยัง กุ้ง ได้ เนื้อ ปิด และ หวาน มัน มี และ สดจน